สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองเงินนะคะ วันนี้ ควานเลนพาแม่วันจันทร์มาอาบน้ำ
ถอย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 จ้าถอย
เพื่อจะไปลองใส่พรมของพ่อใหญ่นะคะ พรุ่งนี้ควานเลนจะพาแม่วันจันทร์ไปงานตักบาตรที่วัดป่าหนองพยอมนะคะ ขอบคุณควานไม้นะคะ ขอบคุณแม่วันจันทร์ ขอบคุณควานไม้ที่ให้แม่วันจันทร์ค่ะ มาให้ดูแลนะคะ ทุกปีงานตักบาตรพ่อใหญ่ก็จะได้ไปนะคะ พ่อใหญ่ก็จะได้อยู่แถวหน้าเสมอ
อ๋อ พี่น้ำโอ้พี่น้ำนะฮะ อ๋อ สวัสดีครับวันนี้ก็ จะมา ลองใส่เยงช้างดูครับว่าจะเข้ากันได้ไหมครับ ก็จะใส่ เยงของพ่อใหญ่นะครับ ว่าจะเข้ากันได้ไหมครับผม ถ้ามันเข้ากันได้ก็จะเอาเยงของคันไม้ใส่นะครับผม
นี่ ไปลองใส่แยงของพ่อใหญ่ดู
ครับผมเข้ากันได้ไหมเนาะ
แม่วันจันทร์
ใช่ยังไง มีใช่ปะ ฮะ
ไปเนาะเดี๋ยว โอ้จะเข้าข้างในเนาะนี่ข้างซ้ายข้างขวาไม่วันจันทร์นี่
พี่โอม
ข้างในเนาะ
แม่วันจันทร์ถนัดทางไหนเนาะ
โอ้มัน
ถนัดทางไหนคะแม่วันจันทร์
ไม่รู้เลยครับดิทันข้างในนี่ใส่จะทันข้างนี้หรือมั้งนี่ เนาะ
พ่อใหญ่ก็จะถนัด
ข้างขวา
ด้านขวานะคะด้านขวาเข้ากับ รถทุกครั้ง น่าจะใส่ได้อยู่นะคะ เพราะว่า
เอาเล็กเลยเอาไปนี่บ่
หลังของพ่อใหญ่ก็จะ
ฮะใส่ไม่ได้บ่
ลักษณะคล้าย
เรือใส่เลย
ไปมาเลย
ๆช้างพังนะคะเพราะว่าพ่อใหญ่อ้วน
ฮะ ไม่ ไม่ได้บ่นี่บ่
ฮะ
เอาตัวใหม่ไหม
ไม่ตูไหน
ตัวนี้บ่
ต้องคุณบ่
ตัวไหนล่ะ
ต้องคุณเลย
ตัวนี้นะ
ที่เรียกใหม่ดิผมพ่อเรียกใหม่เพื่อ
ก็จะให้พี่โอมมาช่วยคุณพ่อค่ะ เพราะว่าพี่โอมก็
ฮะ
จบม.3 แล้วนะคะ
เอ๊ะ
ก็เป็นช่วงปิดเทอม
เอ๊ะฮะ
เพราะว่าพี่อยู่บ้านก็ต้อง
สถาน
ดูแลคุณยายค่ะ คุณยายไม่ค่อยสบาย
เอ๊ะ ฮะนี่เอ๊ะ ฮะโอ้ย
ได้ไหมขวัญเลน
ได้อยู่ครับผมดูก่อนครับ ลองดูก่อนครับผม หนอทันหน่อยเนาะวันจันทร์เนี่ย ต่อหน่อยฮะ
แม่วันจันทร์ก็หันค่ะ
เอา
คงยังไม่ชินนะคะ
นี่ว่าบอกเลย
บอกที่เป็นลูกเป็นนักสัตว์แล้ว
ใครตับให้หนึ่งใครตรงงานไม่สูง
เท่าใส่บ่
อันนี้ฝั่งเราโอ้ยกเงี้ยมึงผมไหนบ่เงี้ยอะไรเงี้ย
แยงเหล็กไหมลูกแยงเหล็กลูก เพราะว่าแยงไม้ก็จะใส่ต้องวัด ก็จะใส่ได้เฉพาะพ่อใหญ่นะคะเพราะว่า วัดหลังพ่อใหญ่กับแยงช้าง แม่วันจันทร์ก็จะเป็นแยงเหล็กของพ่อใหญ่
โอ้พอดีเลยครับผม ถูกกันเลยครับผมหลังถูกกันพอดีเลยครับ โอเคเลยครับผม โอ้พอดีเลยครับ โอ้ ตีนรีบจังเลยไม่ใหญ่วันจันทร์ เยอะ
ไม่ใช่แม่ใหญ่ไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่
คุณแม่วันจันทร์ไม่ใช่เชือกอีกเส้นหนึ่ง
เชือกไม่ออกเชือกพัดไหม
ไม่ใช่แหยงจะไปข้างหน้าเกินไปไหมขอเลนรู้สึกจะแอนไปข้างหน้า
เดี๋ยวก็ดูก่อนครับผม ว่าอย่า ดูตำแหน่งครับ ว่าที่ไม่ค่อยเจอฮะ เอ๊ะตัวเหรอฮะ เอาเนี่ยเอา เอานี่ โอ้ย
ยังไม่ชินนะคะยังไม่ชิน
เอาเอา เอาเอา เอานี่เอา รู้ไหม แบบนี้ โอ้ยคือ เดี๋ยวทดสอบดูก่อนนะครับผม
อยากขึ้นไหม
นะ
ขึ้นนั่งเลย
เดี๋ยวก่อนนะให้น้องอุ้ม ขึ้นนั่งไปด้วยครับผม เฮ้ย เฮ็ด
เอาเลยครับ
เฮ็ด เฮ็ดเลยเฮ็ดเฮ็ด
ขึ้นเลย
ทางไหนวะ เอาเลยเอาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด เอา เอา เอา
โอ้
เอา ได้ เป็นไงครับพอดีไหม
ก็รู้สึกจะไปข้างหน้าหน่อยค่ะควานเลน
ผมว่าพอดีนะเนี่ย
ควานเลนว่าพอดีนะคะ
เดี๋ยวให้ทางไหนดูเป็นยังไงเนาะ ให้ทางไหนดูหน่อยเป็นยังไง พอดีไหมครับ
เองใส่มันต่ำ
ฮะ
มันต่ำหน้า
ตอนหน้าตรงใส่นั่นอีกก็พอดีเลยเข้า
ขาพอดีอยู่
ขาพอดีอยู่นะปาล์มแต่น่าจะต่ำเนาะ
หน้าต่ำครับ
หน้าต่ำ
ให้ทางไหนดูหน่อย
ก็เป็นอย่างไรบ้างคะ ควานเลน
ก็เดินเช็คดูแล้วก็โอเคครับผม โอเคครับผมตรงนี้ก็จะไป ช่วยงานครับบนบาทบนหลังช้างที่บ้าน พ้นเงินนะครับผม ที่วัดป่าหนองพยอมนะครับผม วันนี้ก็ได้ทดสอบใส่แยง ของผู้ใหญ่ก็เข้ากันได้อยู่นะครับผม
ค่ะก็ใส่ได้อยู่นะคะแยงของพ่อใหญ่
ครับเพราะว่าหลังนี้หลังเขาจะถูกกันพอดีครับผม
ห ลังแม่วันจันทร์จะถูกกับหลังพ่อใหญ่พอดี
ครับผมเพราะว่าจะกลมเหมือนกันครับ ก็จะใส่กันได้ครับผม ก็ ขอตัวปลดแยงก่อนนะครับผมปลดแยงห้างก่อนครับผม
กดแยงช้างก่อนนะคะ
เยอะเยอะ
เอายามาให้แม่วันจันทร์หน่อยลูก
เย่งเขาได้ไหมอาจารย์ ก็ปุดแยงปุดไล่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมก็
ก็ จะเพิ่มข้างหน้าใช่ไหมคอนเลน
จะเพิ่มข้างหน้านิดนึงครับผมว่าข้างหน้าต่ำ
เพราะว่า พ่อใหญ่จะ เป็นหัวเชิด
ครับ
แม่วันจันทร์ก็จะต้องเพิ่มบล็อกข้างหน้าอีกนะคะ
เพราะว่าตรงนี้ของเขาไม่วันจันทร์ตรงนี้เขาต่ำครับผม
ค่ะ
ตรงนี้เขาต่ำก็จะเพิ่มตรงนี้อีกแผ่นหนึ่งก็น่าจะโอเคครับผม โอเคแบบนี้นะครับผม
ค่ะ ค่ะตรงนี้จะพาไปช่วยบุญนะแม่วันจันทร์
น้ำปูนนะ
จะต้อง
ดีจะชนนะ
ขอบคุณ
ผ่อนไหมครับผม
ผ่อนไหมขอบคุณไปยัง FC
ครับที่คอยให้กำลังใจครับผม
พ่อๆแม่ๆ พี่ๆน้องๆ
ครับ
ทุกท่านนะคะ ที่
ให้กำลังใจกันนะครับผมครับ
ให้กำลังใจ ทุกๆความห่วงใย
ครับ
มีมากมายนะคะแม่ขวัญขอบพระคุณนะคะ
ครับ
ขอบพระคุณทุกท่าน ที่เมตตานะคะ ที่ให้กำลังใจมาตลอด สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกริ่งในช่องพลายกันด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจครับผมครับจริงก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ